สงสารลูกต้องใช้ชีวิตลำบากตลอดชีวิต อุ้ม ลักขณาสงสารลูกจับใจ น้องดิสนีย์แพ้แป้งและนมวัวหนัก เป็นสิ่งที่คุณแม่คนสวยอย่างอุ้ม ลักขณาเป็นกังวลมากๆ เนื่องจากลูกสาวอย่างน้องดิสนีย์วัยสองขวบกว่าๆมีการแพ้แป้งสาลีและนมวัว ซึ่งเป็นการแพ้แบบเฉียบพลัน ทำให้หายใจไม่ออก เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมในวันที่น้องดิสนีย์ต้องเข้าโรงเรียนเจ้าตัวก็ได้มีการบอกเอาไว้ว่ามาม่าสอนดิสนีย์ทุกวันเรื่องแพ้แป้งสาลีและนมวัว เพื่อเตรียมพร้อมไปโรงเรียนปีหน้า สามขวบกว่า จะได้มีการระวังไม่กินอาหารหรือขนมของคนอื่น เพราะดิสนีย์แพ้แบบเฉียบพลัน ทำให้หายใจไม่ออก นอกจากนี้แม่อุ้ม ยังบอกว่าทุกวันนี้อาการแพ้ของน้องดิสนีย์นั้น ยังคงเหมือนเดิม พร้อมบอกว่าทุกวันนี้ไปไหนมาไหนต้องพกเข็มฉีดยา เผื่อน้องเผลอทานอาหารที่แพ้ ซึ่งอาหารที่แพ้อันดับหนึ่งก็คือแป้งสาลี อันดับสองคือนมวัว นั่นเองล่ะค่ะ